มื้อนี้สิเว้าสู่ฟังหลายๆอย่าง หลายๆอันหลายๆแนว ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์ บ่หน่อยก็หลาย มื้อนี้เป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันที่เก้าค่ะ
เก้า
วันนี้เป็นวันที่เก้า วันที่เก้า พ่อบ้านเจ๊ตังก็ได้มาเจ๊ตังก็ได้มา มะลิก็ได้มา อืม มากก็บ่มีหยังหลายดอก อืม แต่ว่า วัตถุมงคล ตะกรุดนาคราชบารมีปู่ย่าท่าเสด็จ รุ่นสอง รุ่นสมปรารถนาหรือรุ่นสร้างศาลา ผู้ใดมีความปรารถนาก็เจริญพร ช่องเจ๊ตังเด้อ แอดไลน์เข้าไปเลยแล้วก็ช่องบุญธรรมนำโชคแอดไลน์เข้าไปเลยอันเดียวกันล่ะพ่อบ้านเจ๊ตังกับเจ๊ตัง
เจ้าค่ะ
อืมถ้าเป็นช่องมะลิก็เข้าเพจของ เปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลเลยอันเดียวกัน แล้วก็ ช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้าแอดไลน์ไปเลย อันนี้ต้องบอกไว้นะเจ๊ตัง
เจ้าค่ะ
ไม่บอกไม่ได้นะ เผื่อ มี อะไรเกิดขึ้นนะเข้าใจไหม
ครับ
เราก็ต้องบอกเข้าใจไหม
ค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้มีอยู่สี่ช่อง
ครับผม
ที่มีความปรารถนาอยากจะได้วัตถุมงคลนาคราชเนี่ย ตะกรุดนาคราชรุ่นสองรุ่นสมปรารถนา ไปให้กับ ขออภัยเนาะเรียกว่าแฟนช่องแฟนคลับช่องต่างๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมสำหรับผู้ที่อยู่ทางไกลที่ไม่ได้มาก็ตาม ก็อาศัยช่อง YouTube นี่แหละ แอดไลน์เข้าไปเลยเจ๊ตัง อืมตะกรุดนี่ ทำไมอาตมาถึงได้สร้าง เรื่อยๆก็ไม่ได้ว่าสร้างเรื่อยๆคิดว่าให้มันเหมาะมันควรสำหรับญาติโยมผู้มีความศรัทธา ในเรื่องของพญานาค อืมในเรื่องของพญานาค อืม เจ๊ตังวันนั้นวันที่ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาสิงหาคมอาตมาบวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จเนาะ
เจ้าค่ะ
น่าจะมีอะไรมาดลจิตดลใจเจ๊ตังไม่ให้ถ่ายมานะ
ค่ะปู่
เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
น่าจะมีอะไรดลจิตดลใจนี่แหละก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้เราท่านทั้งหลาย
คล้ายๆกับเอ่อมีคนดึงมือให้ไปถ่ายตรงในที่เอ่อเอ่อพานนะคะปู่
อืม ใช่ก็เป็นไปได้ เอาไปมากกว่าคอยเล็กได้เป็นยาพอเห็นตะกรุดลำมาเท่านี้ ว่าจะเป็นดีเนาะเจ้าก็เลย อืม นั่นแหละเดี๋ยว ว่างๆก็ให้ให้เจ๊ตังไปถ่ายบรรยากาศหรือว่าช่องต่างๆไปถ่ายบรรยากาศ ที่เขากำลังสร้างนะ อืมจะได้ไม่ต้องสงสัย สบายอกสบายใจสำหรับผู้ที่ทำบุญ ถือว่าตะกรุดรุ่นนี้ทำบุญร่วมสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ผู้ใดยังไม่ได้อธิษฐานเอา ที่อาตมาพูดตลอดล่ะว่า มีโยมคนหนึ่งเขาพูดน่าคิดมากว่าเออสายยานพญานาคเขาจะมาเอาเอง พูดเรื่องสายศรัทธาพญานาคเขาจะมาเอาเอง เข้าใจไหม
ค่ะ
อืมตอนนี้ก็อยากทำไมพูดเรื่องสร้างเรื่องสร้างอยากให้ญาติโยมได้สร้างบุญญาบารมีซะก่อน เข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
อืม อาตมาก็อธิษฐานจิตแล้วล่ะแต่ว่าก็จะปลุกเสกอีกวันที่ อธิษฐานจิตปลุกเสกวันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี่แหละ เริ่มจากวันที่สิบเอ็ดผู้ใดมีความปรารถนาก็เอาเลย ตอนนี้ก็ให้รีบสั่งจองเข้ามา ตามช่องที่ได้บอกไปนั่นแหละแอดไลน์เข้าไปเลย อืมพยายามเปิดฟังให้จบคลิปด้วยจะได้ไม่สงสัย อืม ถ้าฟังไม่จบคลิปแล้วมันก็สงสัย ถ้าอยากได้ของดีก็ต้องฟังใจเย็นๆฟังให้จบคลิปเราจะได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน อืม รุ่นนี้เป็นรุ่นสมปรารถนาผู้ใดได้ไปแล้วให้มั่งให้มีเด้ออืม ผู้ใดได้ไปแล้วให้ร่ำให้รวยเด้อขยันน้ำเนี่ยล่ะวันนี้นะ ผู้ใดได้ไปแล้วให้ทำมาค้าขายซื้อง่ายขายคล่องเด้ออธิษฐานวางเถอะเนี่ย อืมผู้ใดได้ไปแล้วให้สมปรารถนาเด้อ อืมผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วอืมได้ไปเสริมบารมีแล้วขอให้ลาภผลพูนทวีเด้ออธิษฐานอย่างนั้นเด้อให้กำลังใจ อืมผู้ใดได้ไปแล้ว อืมให้สำเร็จในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าวไปเด้อนั่นอธิษฐานอย่างนั้นได้ อืมด้วยบารมี พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า บารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อภิบาลประท่านพร ญาติโยมผู้ใดไปสักการะบูชาแล้ว ได้ไปเสริมบารมีแล้ว ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาตะกรุดนาคราชรุ่นสร้างศาลา อืม อาตมาก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าจะพูดถึงเลขถึงหวย อืมมันก็มีอันเดียวนั่นแหละเจ๊ดัง
ค่ะปู่
มีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบเอ็ดนั่นแหละ อืมแต่ว่าก็เขียนไปแล้วก่อนตอนนี้เนาะอันนี้พูดในใน
เจ้าค่ะ
ถ้ามีอะไรที่เด่นๆออกไปก็จะแจ้งไปทางช่อง ยูทูบ ต่างๆเด้อเจ๊ดังเด้อ
เจ้าค่ะ
ให้เข้าใจอย่างนั้นเด้อ อืมเพราะว่าอาตมาก็ทำหน้าที่ของอาตมา อืมก็คือได้เผยแผ่ด้วยให้กำลังใจญาติโยม อืมแล้วก็ได้ อ่าช่วยญาติโยมญาติโยมก็ได้ทำบุญอนุเคราะห์สงเคราะห์วัดวาศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ อืมสิ่งที่เราได้กระทำนี่ อันถ้าจะพูดตรงๆเด้อตะกรุดนาคราชนะนะเจ๊ดัง พ่อบ้านเจ๊ดัง
ครับ
อืมได้ทั้ง ได้ทั้งวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกได้ทั้งบุญนะ อืมเก็บไว้ดีๆเด้ออืมอืม ที่อาตมาพูดว่าดอกละแสนดอกละล้านก็บ่มีให้ได้ทำหมดแล้วนะให้รีบจองเสียทันทั้งหลาย อืมคำว่าดอกละแสนดอกละล้านไม่มีให้นะไม่ได้หมายถึงว่าราคาแพงดอกท่านทั้งหลายอย่าได้สงสัยเลย หมายความว่าถ้าหมดแล้วจะมาถามหารุ่นสองนี่ก็ไม่มีแบบนี้นะบ่มีให้นะนะ
เจ้าค่ะ
ครับ
อืมก็บ่ได้ว่าแพงมาอย่างดอก อธิษฐานเอาเลยเหมือนกับโยมคนหนึ่งโทรมาหาอาตมาไม่ได้รุ่นแรกนะโยมเจ๊ดัง
ค่ะ
อืมก็เลยอธิษฐานสาธุขอข้าพเจ้าได้มีโชคมีลาภอธิษฐานเฉยๆดอก
ค่ะ
ก็ว่ามาก็ได้ยินว่ามีโชคมีลาภจริงแต่ว่ามีไม่มากก็ได้บูชาดอกน้อยๆนะ <laughs> อันนี้ว่าพูดให้ญาติโยมฟังนะน่าจะเป็น มีความเลื่อมใสศรัทธาท่านมาก อืมท่านทั้งหลายอืมแล้วเอาไปอัดกรอบนะเจ๊ดัง
ค่ะ
อย่าได้สงสัยเลยแกะออกอัดกรอบได้เด้อ
เจ้าค่ะ
บางคนอยากเลี่ยมกรอบทองก็เอา แกะกรอบของเก่านี่เอาไปเลี่ยมกรอบทองได้เด้อ อืมแล้วก็เอาไปเลี่ยมกรอบเงินได้เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แล้วแต่หรือจะเอาแบบเก่าๆนี่ก็ดีเหมือนกัน อืมบางท่านบางคนก็ถามว่าผู้ชายใส่ดอกหน่อยคือดอกไง ให้บูชาดอกหน่อยคือดอกไง ผู้หญิงให้บูชาดอกน้อยหรือดอกใหญ่ได้หมดแล้วแต่เราปรารถนาเลยเจ๊ดังเด้อ
เจ้าค่ะ
ให้ตอบไปแบบนั้นเด้อ
ค่ะ
แล้วว่าเอาใส่ข้อใดบ่เอาใส่ได้ ถ้าดอกเล็กๆถ้าดอกใหญ่ก็ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันจะเป็นใหญ่ๆผลนะ
อืม
เราก็ต้องเอาใส่เอวก็ได้ผู้ชายนะดอกใหญ่ๆนะ ผู้หญิงก็ใส่คอก็ได้ดอกเล็กๆนะ ผู้หญิงจะเอาดอกเล็กดอกใหญ่ก็ได้หรือว่าผู้หญิงเอาดอกใหญ่ก็ใส่ในกระเป๋าเงินก็ได้กระเป๋าสะพายนะเจ๊ดังเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เออนั่นแหละ อันนี้บอกมาตลอดได้รายละเอียดต่างๆนี่ต่อไปนี้จะไม่ค่อยได้บอกมีแต่อธิษฐานแล้วก็ปลุกเสกก็ให้ญาติโยมไปเลยแล้วก็แจ้งนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับการรายละเอียดเนาะเจ๊ดังเนาะ ใหม่ๆเราก็ต้องแจ้งให้รับรู้รับทราบใช่ไหม เราจะไม่ได้สงสัยเนาะแม่นบอก
ค่ะ
อืมนั่นแหละ แล้วคำบูชาคำอธิษฐานมีอะไรก็ว่านโมสามจบ แล้วก็ให้อธิษฐานเลยอืมวนานะโมสามจบอธิษฐานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์องค์เทพเทวา อธิษฐานถึงปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช หรือแล้วแต่ความคิดของเราแหละบทได้อภิวานประทานพรเด้อปกปักรักษาลูกหลานเด้อลูกหลานเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัย วันนี้ลูกหลานจะค้าจะขายขอให้มีกำลังใจซื้อง่ายขายคล่องเด้อ ขอให้ลูกหลานมีนั่นมีนี่ก็ว่าไปแต่ว่าอธิษฐานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับตนเองเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญวาสนาบารมีที่เราสั่งสมอบรมมาหลายภพหลายชาติไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตาม ให้เราหมั่นสร้างบุญกุศลคุณงามความดีอันนี้เกี่ยวกับรายละเอียดตะกรุดนาคราชเด้อ อืมอย่าได้สงสัยเลย อืมถือว่าญาติโยมได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีด้วยกันเด้อ อืมให้มันก็ทำบำเพ็ญไปเรื่อยๆอืมผู้ใดโทรมาดันดับทำไม อืม
กำลัง ข้าวปู
<coughs> อืม
กำลังสิดับค่ะ
กดดับเจ้ากันคนโทรมา
ต้องขออนุญาตดับก่อนปู
อืม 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 อืมกดดับนะ อืม
ค่ะมันเครื่องนี่หว่า
อืม
เดี๋ยวจะฝ่าตะปูจะฝ่าขอบอกปู
ผล อาตมาจะขอให้กำลังใจญาติโยมเด้อ อืมผู้ใดได้ ทำบุญ บูชาตะกรุดรุ่นสร้างศาลาไปแล้ว ขอให้ญาติโยมสมปรารถนามั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลบุญทวี บังเกิดดีสิริมงคลเด้อด้วยบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าตลอดทั้งคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์บารมีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์บารมีหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดยามน้ำทะเลจืดพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกันดาจารย์ตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีภูมิวัดภูมิวาภูมิบ้านภูมิเมืองปุญญาตายาย นาคีนาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนาโคศรีสุโธพุทโธธัมโมสังโฆยะบารมีปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชก็ดี ผู้ใดได้บูชาวัตถุมงคลได้ทำบุญกับวัดสว่างธรรมบันดาลทุกท่านทุกคนทุกสาย ทุกสายบุญสายกุศลคุณงามความดีทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายมีความสมปรารถนาบังมีสีสุขลาภผลผลทวี บังเกิดเป็นดีสิริมงคลเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักความ อบอุ่นความสมัครสมานความสามัคคีความดีความงามทั้งหลายจงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถาสพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
สาธุ
<coughs>